พระธรรมคำคม พระอาจารย์บุญรอด ปริสุทโธ สติใจ วันที่ 26 ธันวาคม 2568 สาธุเจ้าค่ะ สุขภายในต้องใช้ก่อนตอนบำเพ็ญ ก็ละวางทางโลกไว้ใจสงบ ไม่ต้องปรุงให้มันจบมันครบไว้ เหลือแต่ใจให้สะอาดเหมือนผ้าขาว ทำนองเก่ามาเล่าใหม่พัฒนา รู้คำว่าเจริญพรตอนความเห็น รู้ทำดีใจก็มีให้ดีไว้ รู้ที่ใจเอาให้ครบมาชดเชย คำสอนมีคำนำมาพาให้รู้ สะสมอยู่ให้รู้ใจในสงบ เราค้นพบสงบดีที่เรารู้ บำเพ็ญอยู่ให้รู้ไว้ในใจเรา รู้ทางศีล รู้ทางธรรมเรื่องนำทาง ให้เป็นกลางทางหัวใจในความรู้ เราเห็นจริงมันตั้งอยู่รู้มานาน เห็นสังขารมันแก่เฒ่าเก่าชรา มันบอกการด้านความรู้อยู่กันมา เห็นคำเกิดมันก็แก่เรื่องเจ็บตาย อยู่ภายในให้เราเห็นเป็นความจริง อยู่กับเรามาตั้งนานไม่เคยเห็น ในจิตเป็นเห็นอย่างนั้นอันความรู้ มาทบทวนจึงเข้าใจในอารมณ์ เราต้องปลงให้สงบจบปีเก่า พระธรรมคำคมวันนี้ เข้าใจมากขึ้นไหมครับ พระธรรมคำคมพระครูบา สติใจ สาธุเจ้าค่ะ